สวัสดีค่ะ คลิปนี้นุ้ยจะพาทุกคนไปเช็คสภาพอากาศล่วงหน้ากันค่ะ เจ็ด วันล่วงหน้านะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมถึง สี่ มกราคมค่ะ ก่อนที่เราจะเดินทางไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจในช่วงวันหยุดปีใหม่ วันหยุดยาว มาดูว่าสภาพอากาศจะเป็นยังไงนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะ อ่ะอ่ะแต่เดี๋ยวก่อนค่ะ นุ้ยขอกำลังใจจากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ กดกระดิ่งก็เพื่อที่จะแจ้งเตือนว่าคลิปของนุ้ยมาแล้วค่ะ และถ้าชอบคลิปนี้และคิดว่าดีมีประโยชน์ ฝากแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ พยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้านะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ถึง สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ในวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบ ธันวาคม บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงค่ะ ก็ยังคงแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ซึ่งทำให้บริเวณดังกล่าวนะคะ มีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงค่ะ ส่วนในช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมถึง สี่ มกราคม หกห้า นะคะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่งค่ะ จากประเทศจีน จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ซึ่งทำให้บริเวณดังกล่าวนะคะ มีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิจะลดลงค่ะ หนึ่งถึงสอง องศา กับมีลมแรงนะคะ ก็ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน และทุกคนที่เดินทางท่องเที่ยว ก็ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงตลอดช่วงค่ะ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ จะมีกำลังแรงขึ้นในช่วงวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมค่ะ ซึ่งทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังปานกลางค่ะ โดยมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ตอนล่าง ระวังอันตรายค่ะจากฝนตกหนัก ส่วนชาวเรือบริเวณอ่าวไทยควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือนะคะ และควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยค่ะ แต่ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ นุ้ยขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยค่ะ สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ บ๊ายบาย